วินาทีนี้คงต้องยกให้2หนุ่มสุดฮอตนักแสดงซีรีส์วายสุดปังที่กำลังมาแรงแบบสุดๆนะคะสำหรับหนุ่มเน็ตแล้วก็หนุ่มเจมส์จากซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอนลที่เพิ่งออนแอร์กันไปแบบสดๆร้อนๆนะคะเพราะว่าล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันออกงาน เพื่อร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Swisse นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรม Swisse รักตัวเองได้สนุกกว่าที่เคย แชร์ประสบการณ์การดูแลตัวเองแบบไม่มีกั๊กนะคะพร้อมด้วยการทำภารกิจสุด exclusive กับผู้โชคดีทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนอินเตอร์แบบใกล้ชิดไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับผมงานวันนี้ก็เป็นงาน Swisse นะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง
ครับผม
Swisse นะครับผมที่เหมือนกับ
ช่วยเซ
เอ็นดูพวกเราสองคนให้มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมแล้วก็ พวกเราก็มีกิจกรรมกับพี่ๆแฟนคลับครับผมเป็นเหมือนกับ private event ครับผมก็จะมี เหมือนกับมีโชว์มินิร้องเพลงนิดนึงครับผมแล้วก็
ใช่ครับผม
มีทานข้าวถ่ายรูปเล่นเกมกันนี่แหละครับผมเป็นเหมือนกับ private ครับผม
ก็นี่ก็เป็นกิจกรรมแรกที่เราเคยทำเหมือนกันแบบการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับ
ใช่เดี๋ยวเราก็จะเราอาจจะไม่ได้ทำแต่เราอาจจะเหมือนกับเดินดูพี่ๆแฟนๆครับทำแล้วก็ช่วยเขาอะครับ
ช่วยแบบช่วยกินของที่เขาทำ
ใช่ งั้นเราน่าจะกินไม่ไหว
เอออยู่ไป
อาจจะแบบช่วย entertain ช่วยพูดคุยกับพี่ๆเขาอะครับ
ใช่ อ๋อจริงๆเราไม่รู้เลยใช่ครับ
อ๋อจริง จริงๆเราไม่รู้เลยครับผมแต่ว่า เกือบทุกงานก็จะมีเหมือนกับพี่ๆแฟนคลับชาวต่างชาติมาร่วมงานด้วยครับผม
ใช่ก็แบบเป็น inter fan อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
สวิเซ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับผมที่แบบว่าจะคอยแบบช่วยเกี่ยวกับเรื่องเล็บผิวผมอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แบบ จะไปทางแนวแบบว่า beauty อะไรเงี้ยครับใช่ครับผม
ใช่ครับจริงๆวันนี้เหมือนกับโชว์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ beauty ครับผมแต่ว่าจริงๆเขาก็มีหลายหลายหลายเกี่ยวกับวิตามินใช่ครับผม
หลายลาย ใช่มีหลายวิตามินก็ไอตัวที่เราได้มาในวันนี้ก็จะเป็น Swisse เกี่ยวกับ เป็นตัววิตามินซีอะครับที่เราสามารถทานได้แบบว่าโดยที่แบบไม่ต้องดื่มน้ำตามอะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากแบบที่จะกินยาแบบเม็ดแล้วสามารถแบบกินน้ำตามก็ตัว Swisse ก็จะเป็นแบบตัวที่เราสามารถเคี้ยวได้ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่มันจะคล้ายๆขนมครับผมใช่แล้วก็
ใช่ซึ่งจะแบบ ไม่มีน้ำตาลด้วย
ใช่แล้วรสชาติก็จะหวานน้องมีเป็นน้ำผึ้ง
หวาน ใช่เปรี้ยวแล้วก็หวานอะไรเงี้ยทานครับผมใช่ครับผมพวกวิตามินรวมบ้างหรือว่าตัวไหนที่เรารู้สึกแบบว่าเราขาดในช่วงนี้อะไรเงี้ยผมก็จะกินอะไรเงี้ยครับ
ทานครับผม ใช่พวกคอลลาเจนด้วยวิตามินซีอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมก็วันนี้เป็นวันที่18นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่อนนท์จะ on air เป็นตอนแรกครับผมที่ช่องวัน31เวลา 4 ทุ่ม 40ครับ
ครับผมมันก็สามารถย้อนดู rerun ได้ที่ Mandee Channel YouTube นะครับผมเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับผมแล้วก็
Uncut
uncut version นะครับผมที่ iQIYI นะครับผมก็ 5 ทุ่ม 45 เหมือนกันครับ
ทุกสิ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสาร และก็การจัดกิจกรรมดีๆของทางสวิสเซในครั้งต่อไปนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของทาง Swisse Thailand ได้เลยนะคะ